นวลเอ๋ย ลาเป็นว่าเด้อนายสาธุเด้อค่ะขอนบนอบน้อมถวายบาทบังคม
โอ้ย
ไม่หยังไหลบ่
มึงเป็นบ้าท่านบ้า
เอาว่าเป็นหมอลำก่อนซัก
อันนี้ต้องให้เขาซิ่งสะกอนจังค่อยซัก
มองซิ่งจังซัก
เออให้เขาซิ่งให้เขายาวสะกอนจังค่อยซักบักบ้า
ซักกะซักคือโพดว่ามันกบติดเบ็ด
เออ
เอาสิ่งอีละ
ลาเป็นว่าเด้อนายสาธุเด้อค่ะขอนบนอบน้อมถวายบาทบังคมขอละพนมมือนบกราบคุณครูแก้วอย่ามีแนวมาต้องไกลให้หนีห่างอย่านั้นแล้วอย่ามีแนวเบียดกัน
โอ้ย หางเครื่อง โอ้ยเรามาฟังซะได้เดี๋ยวนี้ให้ข้าเจ้าซิ่งซะก่อน โอ้ยแต่หมอลำไฟซักแต่ยังว่าท่านได้หอดมองอยู่ จังไหนจังพอว่งอกแงกงอกแงก
สถิต
ครับ
เพื่อนนั่นโดบเอ็มร้อยห้าสิบ
เบิร์ดจักขวดล่ะ
อยู่ว่าเป็นสลับขึ้นสลับนี่
บุ้ยเบิร์ดประมาณห้าขวดก็สิหัวแดงจึงคือ
มันยกมือสองขวดสองขวด
พอกระเมิดสอง
ครับ
ซักกะซักคือโพดว่าเมื่อกี้เกียมตกท่อปูน
ทำไมล่ะแล้วสิลงก่อนล่ำ
เชิญมาเหมือดทุกกำพวกหมู่อินพรหมพระญายมนาคานาคเงาในน้ำเชิญเทิงกำหัวดังแม่น้ำแดงให้มาเลาะแข่งแข่งเดี๋ยวนี้อย่านานเชิญคู่โกกให้เจ้ามาทั้งทางเชิญคู่กลางให้เจ้ามาซับวางสาวผานังที่จำมาลำสู่แข่งเขาเชิญทั้งคุณผู้เฒ่าพ่อแม่อาอาคุณมารดาสิบสองให้ซอยกองฟันให้ลำดีซาด้วยแกนกล้วยออกคาทางจังหวะแม่นวาดพรก่อนถอยเข่งหันเชิญมาเมิดทุกด้านพวกหมู่เทวาเทวดาย่อยกใส่หัวเหนือเก่าคุณพระเต่าแสงแก้วแนวที่ให้แปรปันคุณอาจารย์สุวรรณขอให้มาซอยอยู่ผู้ขายาไลขอให้ผู้ขาได้ทุกอย่างทั้งก่อนสี่พันดอนลงสับลับเขาลำได้ภาษาไทยยนย่อโกกบอกให้เรียนก็ได้คุณเอ่ยให้นั่นแล้วไอ้มันเหมือนแม่เข้าผู้ขาสั่งสอนจะได้ทุกยากฮอน ยากฮอนแบบบอลลำตัดแบบสะบัดทั้งหัวแกงแอวทั้งคนคอยคนลงก่อนฟังก่อนฉันมวนไอเสียงนวลขึ้นหนาเพราะปานฟ้าลวงบน ลวงบนเพราะปานฟ้าลวงบน
สีหน้านวลคนอ้วนใหญ่นักเลงยา
โอ้
ห่วยมาล่องเป็นแต่ย่านแท้
บ่ต้องย่านดอกพี่บ่ต้องย่าน
ลงก็ลงมองเป็นตะคืดโพด
เออพอดีแล้วอีจ้อยมันลงแล้วค่อยอีเป็นคนซอย
เอา
เอาถอยซะก่อน
สอย
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
นกแต่แต่บินคว่ำไปไผ่
เออ
ห้ำน้อยห้ำใหญ่ก็มีคอยคือกัน
โอ้
ห่วยเจ้าสอยนกแต่แต่ของกันสิสอยนกแต่แต่คือกันแล้วเอาสิว่าหมอลำก่อนซักสอยบ่เปลี่ยน
เออสอยดูพี่
อะสอยสอยนกแต่แต่บินความป้าแถมผู้ใดนาแลมละผู้นั้นหน่อย
โอ้ย
โอ้ยกูอยากขี่ใส่ส่งซักเอาเองเด้ จังได้ละว่าผู้ใดหน้าแหลมแล้วผู้นั้นน้อยหน่อยฮะ
โอ้ยกูน่ะ
บ่เป็นตา ผู้ใดหน้าแหลม
ห่วย
โอ้ยอย่าสอยจังสีถั่วมันเข่าผู้ลังคน
เขาผู้ใด
เขาไผก็ว่าเขามาเขาแม่เป่งมัน ผู้ใดหน้าแหลมแล้วผู้นั้นน้อยหน่อย
ตายตาย
ดีว่าคุณแม่สอยจังสี
แม่ครับ แม่ครับหมอลำก่อนซักขอโทษเด้อครับ อย่าว่าผมเด้อว่านกแต่แต่ผมเด้อ
นกบอดี
มันเป็นอย่างมันจังบินไปขามป้าแถมหมู
เอานกแต่แต่ตัวนี้เป็นอย่างมาจังจังให้เลยฮะนี่
อ้าไม่ มันมีปีกแม่
ไม่ปีกก็ไปบินขามต้นอื่นไปอย่างมาบินขามเมียงปลาแถม
มันใกล้ๆกันกับปลาไผ่น่ะนะ
สอยแก่โตทำไมไฟ
แก้ตัวไหม
แก้ตัวก็ได้
อืม
ผู้ใดหน้าแหลมแล้วผู้นั้นใหญ่ยอด ใหญ่คักแง่แน่มืออื่นมาต้องเมือน้ำมู
โอ้ย
เฮ็ดจังไหนล่ะ
รถมันแก่บ่ไหว
โอ้
มืออื่นสิไปแสดงยโสธรบ่ได้ไปน้ำมู
ยากนะมาเดียว
ยากน้ำมันเดียว
<laughs>
ถือไปพอใจไป เอามาเด้อค่าตัว
แม่บ่ได้หมายความว่าจังซาน
ก็ว่าจังไหน
หมายความว่าให้สอยสั่งสรรค์
โอ
สอย้ต่อต้านยาเสพติดไปจังสันแม่ไฟ
ซอยสร้างสรรค์ต่อต้านยาเสพติด
เออมันก็เป็นสอยแบบนี้ไร้สาระแบบนี้
เออเพิ่นก็ยังเขียนว่ารักในหลวงห่วงลูกหลานต้านยาเสพติด
เออนั่น
แม่นฟังเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ
สอยสิ่งสิ่งม้วนม้วนหนน่ะสอยสั่งสรรค์สังคมหนน่ะ
อี เอออาซอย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 คนฟังมีแต่คนอ้วนๆคนฟังมีแต่คนอ้วนๆส่วนหมอลำมีแต่คนจ่อยจอยคนฟังมีแต่คนอ้วนๆส่วนหมอลำมีแต่คนจ่อยจอยจะอ้วนหรือจอยมันก็ คือกัน
โอ้ย
โอ้ยมันแม่นความมันแท้ๆบ่ว่าวันบ่จอยมีคือกันหมด ยกเว้นแต่เด็กน้อยเกิดใหม่บ่มี
เสียใจเด้อผู้ใหญ่ก็บ่มีเด้อบัดยามไปออกลูก
โอ้ย
ว่าลูกเจ้าให้อีบ่
มันโมเมนต์สอยแนวนั้น
ซอยสร้างสรรค์ซอยสร้างสรรค์
เอาเจ้าซอยข่อยเบิ่งเนี่ยเจ้าซอยเป็นอยู่ติ
มาเห็นที่เพิ่นเขียนไว้น่ะ
เออ
ฮักในหลวงห่วงลูกหลาน
เออ
ต่อต้านยา
ต่อต้านยาเสพติดหูจักบ่
เออ เออซอยเพิ่นฟังเนี่ยสัตว์
เออมาสอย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 
ซอยซอย
สอยคือผู้ไงนี่แหม
เออ
ผู้กินตาย ผู้ขายติดคุก
อืม
เออ
คันว่าอยากทุกข์ให้เลิกกินยาบ้าเด้อสี่บอกให้นั่นมันจะเป็น
ต้อง
จับแน่
โอ้ยกันซอยจังซี่ก้อยกันซอยเป็น
ซอยแม่
กินกระต่ายบ่กินกระต่ายมึงว่ามันยังเอา
อ้าว มันมีซอยตัวมันถามกับตัวนั่นน่ะ
เอาเอาจังไดจะมากินกระต่ายบ่กินกระต่ายมึงว่าเป็นหยังเอาบ่เนี่ย
กินกระต่ายก็กินกระต่ายจะว่าไม่หยังเอา
รถตามกันหัน
อ่ะ
เอามันติเกี่ยวกันหยังกับยาบ้า
เอ้าบักซ้อพ่อมันกินยาบ้า ผู้โดยสารไม่ได้กิน
อืม
รถมันมาตามกัน
อืม
ผู้โดยสารตาย
อืม
นี่เพิ่นยังว่ากินกระต่ายบ่กินกระต่าย
แม่นี่เหลีย
แม่นแท้
มันกับแม่นแล้วจังสัน
จังใช่ไหม
สรุปแล้วก็คือที่ถูกต้องบ่ต้องกินยาบ้า
งาน
ๆเออ
ค่ะ
ละที่ต่อต้านยาบ้า
ต่อต้านยาบ้าต่อต้านยาเสพติดค่ะ ค่ะ
เอามานี่ยาว
เอาเอายาวซะตัวบัดนี้มันเงียบโดนแล้ว
เอาฟังลำสิ่งลำยาวบัดนี้ เอาลูกบอลน้ำกันเด้อพี่เด้อมือนี้เสียงอีสานพร้อมด้วยเอ็มร้อยห้าสิบ จัดลำสิ่งเพื่อสบาย ก็ไม่ลินบ่ทันกันเลย เอาฮานี่ในวันนี้ไผสิดีสิเต้นไผละสิเป็นนักสู้นักสู้สุดยิ่งกว่ากันบทบาทบันบาทบันใช้เก่งยิ่งดีโตว่าที่สิมีดีกว่าไผกันแท้หาบทแก้บทแก้สิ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 งเออสิสิงสิสิงสิสิงบ่สิงบ่สิงไผได้ก่อนไผไผกาดได้เจ้ากาดได้งัดออกมาดูกะว่าคู่ทำทานเก่งขันเก่งพร้อมขอขันสู่ดูเขาขอหอมเออเอาหอมเอาหอมอีมอนอีดูคำสู่กับสูงเอาให้มุงเข้าใจทางดีมีกันมากะให้เห็นเด้อละแม่นท่านตายามัวยืนซึมซึมไปแล้วไปแล้วแนวหำหมดหูบ่ทันเด้อบ่ทันตั้งนี่ละแม่นบ่อนสู่บ่อนสู่เพียงได้บ่ลาย
เอาบั นี่เบิ่งการฟ้อนเกี่ยวกันระหว่างหมอลำฝ่ายซ้ายกับหมอลำฝ่ายยิ่ง ฟ้อนแบบฉบับหมอลำก่อนสิ เอาหมุนลูกหมุนหมุน สู่เขา มันต้องจังแมนหมอลำก่อนสิ่งที่โดยแท้ เบิ่งใช้กันดีๆพี่น้อง ไม่อย่างนั้น
เอาไว้ลูกจะให้เสียหน้าพอเด้อลูก เอาเข้าไปลูก
หากบอสทีปัดเดียวตายสอง
เขามาตีนยันให้หยัง
เป็นบ้าให้จะเฮ็ดจังซี่
คอยเป็นหมอลำก่อน
พ่อนอยู่ดีๆไปจังจะเฮ็ดจังซี่
เอาให้หยัง
เฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจังได
ว้ายคอยฟ้อนใส่เจ้า
เฮ็ดกูเป็นผู้หญิงมึงก็ได้เฮ็ดเอาแท้
อย่าสูบอย่าสูบ
มาลำเดี๋ยวบ่ได้มาหาเงินคือมึงคิดเด้
บ่ได้คืนจ้าเถื่อ
นิสัยหมาหมานี่
ว่าอย่ามาหมาที่ล่ะครับ
ลูกกับหมาพ่อกับหมา
ว้าย
ถ้ามึงพ้องออกซื้อมาจักบอกลูก
โอ้ย
ขั้นสูสีลำพอสำนีสั้นสูลำโลดกูบ่ลำแล้วแบบนี้
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยพวกหมาลำสักเอ้ย
ว้าย
โอ้ย
ไปไปน้อยบ่ต้องลำมันละเก็บเสื้อเก็บผ้าอีพาเมาสามล้อเมือบ้านเขา
โอ้ยปากขึ้นกับหมาสองขั้นกับหมาแท้ล่ะ
อืม
กูเป็นหมามึงก็เป็นหมาคือกันตัว กูสู้อะไรได้บ้านี่จะจะมาตีนยันกู
เงิน
กูเต้นที่มึงกูฟันที่มึงกูสร้างบางอย่างมึง โอ้ยมันก็สูงแท้เหรอ แค่แบบนี้พ่อแม่มันก็สั่งสอนตัวนี้ โอ้ ลูกหมานี่แหละ
เฮ้ย
พ่อ จัดจ้ะ
ขนาดกูเป็นพ่อกูจนเจ้าโก้จนมึงยังด่าลูกกู
อืม
มาด่าถึงกูว่าลูกหมาลูกหมูแท้ อ่าบักสันดานเนี่ย ดีแล้วกูมาเตะปะพ่อมึงอ่ะ อ่ะพ่อ
อ่ะ
ภาษามึงเป็นเด็กน้อยเซื่อๆ
ไม่หยางมันคือร่างคือไฟไหม้ป่าแท้ เล็กน้อยผิดกันผู้ใหญ่ที่ผิดกันตีที่นี่
นี่ละกูสุดแล้วบอกให้แกลูกสาวกูเลย
เอาละเอาละเศร้าเศร้าเศร้าเมื่อเมื่อ
นี่หยังก็เป็นอย่างสั้นบ่หาเงินน้ำคนตีหาเงินน้ำหมาเหรอ
เมื่อ เอาละเมื่อ
หาเงินผลกันละ
ฮะ มาบอกลูกบอกเต้าแท้
เมื่อ
ให้แกลูกสาวกูบ้างสิเขาเป็นสาว
เมื่อมัน
ขอกันคิดซื้อหลายพอดีตัวซ้ำนี่มันเสียหายอีหยังคือพ่อคือพ่อแท้
เศร้าบ่
เอามึงซุกได้ซุกเอาถ้ากูซุกคืนใช่ไหมล่ะ มึงเอาอย่างกับกูล่ะฮะ
เอา
ไว้พ่อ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 
คือตัวแท้
อ่ะมึงตีกับกูมา
ไอ้ไอ้ไอ้บ้านไอ้เมืองคน
ฮะ
โอ้ย
พี่
โอ้ยขอโทษนะเอาขอโทษมาได้
บ้านมึงก็ต้อยละ
เอาคือพ่อแต่บัว
ตีมันคักๆนะมึงเนี่ยอ่ะ
โอ้ กูปล่อยใส่กันเป็นบ้า
ตีกันมาตีกันมาฮะ
หนีเพียงหนี หนีเพียง อันเรื่องตีเนี่ยไขมันก็เห็นหน้า
ฮะ ฮะ
ปะทะกันว่าปิกอัพกับอี
กูก็มาคือกันละ
ไปไป
ซูซู
ฮะ
สามล้อเอาว่า
เอาเอาเดี๋ยวนี้มา
สามล้อกับปิกอัพโดนกันว่า
เอา
เอาจับมันไว้แน่นะ
อ่ะถ้ามึงกล้าอีหลีมึงยังนี่เห็นยังมา
ว่ากูย่างตั้งหลัก
โอ้ยสนาเอ้ยมึงใจบ่กล้าดิวะ
พ่อคือพ่อแท้อ่างทะลุตัวใหญ่แท้
อ่ะมึงแน่จริงมาตีหลังเวทีมา
ไอ้คนไอ้คน ไอ้คน
มาไปตอกตีหลังไอ้ที่
มากูโมโหแล้วมา
คนมาเห็นตีนาไว้ที่ดิยัง
โอ้ยบักขวยเอ้ย
โอ้ยบอกงัวเอ้ย